ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกันย์ครับ จุดเปลี่ยนดวงชะตาครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในรอบ 12 ปี เมื่อดาวพฤหัสบดียกย้ายครับ สวัสดีครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคิวของชาวราศีกันและก็ลัคนาราศีกันนะครับ คุณสามารถรับชมได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีกันอย่างหมอแมนเนี่ยนะครับเกิดวันที่ 25 กันยายน แล้วก็เป็นชาวราศีกัน หรือว่าคุณจะผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนากันก็สามารถที่จะรับชมคลิปนี้ได้นะครับ นะโดยที่ลัคนาก็จะมีผล 60% เนาะ ส่วนราศีเกิดเนี่ยจะมีอิทธิพลประมาณสัก 40% โดยประมาณ อันนี้คือเป็นค่าเฉลี่ยเนาะนะบางคนอาจจะมากน้อยไม่เท่ากัน ราศีกันหรือว่าลัคนาราศีกันครับ สิ่งที่คุณ เจอมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ บางคนนะ ทะเลาะกับแฟนทั้งปี มีเรื่องวุ่นวายกับเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ หุ้นส่วนคู่สัญญาธุรกิจการงานเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจที่มีหุ้นส่วนเนี่ยโอ้โหคู่ค้าก็มีปัญหานะครับ การเจรจาอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยจะสำเร็จผลนะ ก็ดาวปัตตานีเนี่ยเป็นมรณะนะครับ บางคนเลิกกับแฟนก็มี นะฮะความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันต้องยุติไปต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีนะครับเพราะพฤหัสเป็นราชาโชคเนาะ เป็นการปรับเปลี่ยนที่ ได้เจออะไรใหม่ๆปรับเปลี่ยนแล้วทำให้โตขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับช่วงที่ผ่านมา บางคนจะไปเจอปัญหาเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินครับถิ่นฐานบ้านช่อง ยวดยานพาหนะ บางคนรถเสียบ่อยมาก บางคนมีอุบัติเหตุนะ รถชน นะครับบางคนย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย บางคนจะรีโนเวทบ้านทำบ้านไม่เสร็จสักที นะติดปัญหาอะไรก็ไม่รู้ บางคนซ่อมรถบ่อยมากซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่จบสักทีนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สิน นะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแปลว่าที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะ รวมไปถึงคำว่าครอบครัวด้วย นะครับดาวพันธุเป็นมรณะเนี่ยบางคนเนี่ย จะไปทะเลาะไปมีปัญหากับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเองหรือแม้กระทั่งครอบครัวของคู่ครองคนรักนะครับ บางทีไปทะเลาะกับพ่อแม่แฟนนะ <laughs> หรือคนที่บ้านแฟนอะไรแบบนี้ก็มีนะฮะพันธุมรณะเนี่ยเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบนะครับ การซ่อมบ้านซ่อมรถเนี่ยฟังดูเด็กๆไปเลยนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยหมอแมนเองก็ซ่อมบ้านซ่อมรถค่อนข้างเยอะ นะครับหลอดไฟเนี่ยขาดไปเป็น10 หลอดอ่ะ <laughs> คือรีโนเวทบ้านเนี่ยแล้วก็เขาอาจจะมีการเดินไฟหรือว่า ใช้อุปกรณ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับไฟตกไฟขาดนะขาดไปเป็น10 หลอดนะครับ เนี่ยสิ่งที่เจอเนาะหลังคารั่วมั่งอะไรมั่ง <laughs> ต้องซ่อมกันตลอดนะครับมันเป็นแบบนั้นรถยนต์เนี่ย นะครับมีเรื่องให้ต้อง ซ่อมแซมปรับเปลี่ยนเข้าอู่เข้าศูนย์นะครับช่วงที่ผ่านมาหมอแมนเคยเอารถเข้าศูนย์ แล้วก็เข้าศูนย์มีประกันรถไม่ได้ชนนะแต่ว่า เครื่องมีปัญหานิดหน่อย เข้าไป3เดือนนะฮะ <laughs> 3 เดือนนะฮะนะครับ นี่แหละครับคือดาวพันธุมรณะมันเป็นแบบนี้ นะถ้าคุณไม่ขายไป ไม่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเจอเรื่องซ่อม เป็นเรื่องธรรมดา นะครับนี่คือสิ่งที่เจอ ข่าวดีคือพอ30เมษายนเนี่ยนะหลังจาก30เมษายนปุ๊บเนี่ยปี67เนี่ย โอ้โหดาวดวงนี้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะครับแปลว่า ก้าวหน้าดีงามนะครับสวยงามเห็นไหม มีชื่อเสียง พระรหัสเป็นสุภะนี่ชื่อเสียงด้านความรู้ความสามารถ ด้านมันสมองนะครับ พันธุสุภะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากที่ถ้าคุณจะ รีโนเวทบ้าน จะทำ built-in จะตกแต่ง จะแต่งรถจะทำอะไรมันทำจบหมดนะฮะ ทำจบหมดแล้วมันเป็นสุภะคือทำแล้วมันดีงามทำแล้วมันก้าวหน้าทำแล้วมันเป็นเขาเรียกมีหน้ามีตาเห็นไหม พันธุสุภะ ครอบครัวเนี่ยดีครับ สนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชูดี ใครทะเลาะกับที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายลองถือโอกาสเนี่ยลองเข้าไปพูดคุย ปรับความเข้าใจกัน คุณจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ นะ ใครมีปัญหาที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้พันธุมรณะ ครอบครัวเนี่ยมันมรณะไปก็คือมันมีจุดที่เสียหาย เดี๋ยวพอพันธุสุภะแล้วเนี่ยแสดงว่าจุดที่เสียหายต่างๆมันจะได้รับการแก้ไข สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็ตามจังหวะของดวงดาว เสร็จแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวเจริญปัตตนิด้วย คู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาก่อนหน้านี้เนี่ยหมอแม่บอกแล้วว่าหลายๆคนทะเลาะกับแฟนเนาะหลายๆคนถึงขั้นเลิกรากันเลยนะ หลายๆคนนะครับมีปัญหาเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาต้องยุติสัญญาอะไรบางอย่างครับหรือว่าทำสัญญาแล้วไม่ได้เปรียบ ทำแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบเยอะนะครับ พอหลังจากพฤหัสย้ายวันที่30เมษายน67ครับ การทำสัญญาต่างๆนะครับนะ การทำธุรกิจมีหุ้นส่วนนะครับ คุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดี เจอคู่สัญญาที่ดีการทำสัญญาเนี่ยมันจะเป็นสัญญา win-win สัญญาที่คุณ happy นะครับไม่เสียเปรียบอีกต่อไป เรื่องคู่ครองคนรักสำหรับคนเก่าที่เลิกกันไม่ขาด มีสิทธิ์จะกลับมา ดีกันเหมือนเดิมนะครับ แต่คนเก่าที่เลิกกันไม่ขาดนะจะกลับมาดีเหมือนเดิม คนที่โสดมา คุณมีสิทธิ์จะเจอคนถูกใจและเป็นคนที่ใช่มีสิทธิ์ถึงขั้น ก่อร่างสร้างครอบครัวกันเลยมีสิทธิ์ถึงขั้นสละโสดกันเลย นะครับแต่ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าคุณยังมีดาวราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีเป็นพินทุบาทและมีดาวพุธดาวประจำตัวเนี่ยนะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรู มันอาจจะต้องมีข้อแม้อะไรบางอย่างเช่นถ้าคุณจะแต่งงานคุณอาจจะไม่ได้จดทะเบียนหรือถ้าคุณจะจดทะเบียน อาจจะไม่ได้แต่งงาน นะครับ มันต้องมีข้อแม้อะไรบางอย่าง นะต้องมีข้อแม้อะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่ง การมีหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเนี่ย นะบางทีอาจจะต้องมี ข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ในสัญญานั้นที่มันแบบ มีการซิกแซกพลิกแพลงเกิดขึ้น นะเพราะดาวพุธกับราหูเป็นดาวเล่ห์เหลี่ยมเป็นดาวแห่งการซิกแซกพลิกแพลง นะเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มานะครับมันจะมีดาวตรงนี้อยู่ อาจจะต้อง มีการบอกกันให้เพิ่มความระมัดระวังครับเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อกฎหมายครับหรือว่าคดีความต่างๆนะฮะ ซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะไปเกี่ยวข้อง นะกับเรื่องราวของข้อกฎหมายคดีความถ้าคุณทำธุรกิจ คุณอาจจะได้ไปเจอกับงานประมูลที่มันมีนอกมีในจ่ายเงินใต้โต๊ะมีซิกแซกนะมีซ้ายมีขวา นะมันเกินกว่าคำว่า ประยุกต์หรือแก้ไขอ่ะมันเป็นการซิกแซกไปแล้วอ่ะนะครับ จะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนั้นนะหมอแมนบอกก่อนนะครับมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา นะครับหรือว่างานอะไรมันเป็นสีเทาๆเนี่ย งานสีเทาหมายถึงว่าไม่ได้ถูกกฎหมาย 100% แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย 100% นะครับมันเป็นสีเทาๆอ่ะ มีโอกาสที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ก็ดูที่ดาวพฤหัสบดีครับปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภะและเป็นจุลจักร ผลลัพธ์ออกมาดี มีความสำเร็จเป็นความสำเร็จย่อมๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคือต้องไม่ทำเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องเลยนะครับเรื่องครอบครัวเองนะครับเรื่องธุรกิจการงานนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วถึงจะกลับมาดี เดินหน้าได้ ถ้าเกิดไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงวิธีการ หรือทางเทคนิคอะไรต่างๆถ้าไม่ปรับเปลี่ยน ก็จะยากนะครับที่จะกลับมาดีได้ อาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องสถานะอะไรต่างๆหรือว่า สมมุติว่า ในครอบครัวของคุณคุณเคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ คุณมีปัญหากันเรื่องอะไรเนี่ยบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่สามารถไปกลับไปทำแบบนั้นได้แล้ว ก็คือต้องอยู่กันแบบใหม่เลยทำกันแบบใหม่วางระบบใหม่ นะครับ แล้วจะทำให้คุณแก้ปัญหาได้ เรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆเหมือนกัน เนื้อหาในสัญญาอะไรต่างๆจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครับไม่มีทางที่คุณจะยึดแบบเดิมแล้วมันจะกลับมาดีได้ไม่มีทางต้องมีการปรับเปลี่ยนนะต้องมีการแก้ไขนะครับ เรื่องคู่ครองคนรักเหมือนกันนะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน นะมีการพูดคุยกันมีข้อเสนอมีข้อตกลงนู่นนี่นั่นที่ไม่เหมือนเดิม นะฮะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอคนที่เขามีตำหนิ นะ อาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วเคยใช้ชีวิตแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ยครับ มันจะต้องมีตำหนิตรงนี้นะครับอย่างจำได้ไหมที่หมอแมนบอกว่าบางทีคุณอาจจะแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนหรือแม้กระทั่งจะได้จดทะเบียนแต่ไม่ได้แต่งงานอาจจะมีข้อแม้อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือราศีกันแต่ถามว่าโดยรวมเนี่ย มันดีขึ้นไหมมันดีขึ้น ดีขึ้นแน่จากตำแหน่งมรณะเข้าสู่ตำแหน่งสุภะเนี่ยดีขึ้นแน่ชีวิตคุณเดินหน้าต่อไปได้ก้าวหน้า นะครับเดินไปข้างหน้าได้ไม่ติดกับดักอีกแล้ว นะไม่ติดลมชีวิตไม่ติดลมแล้วสามารถเดินหน้าได้นะครับ นี่คือราศีกันนะ คนที่จะสละโสดเนี่ยมีเกณฑ์สละโสดได้นะ แต่ก็ต้องมีข้อแม้อะไรบางอย่างอยู่ในนั้น นะครับซึ่งอาจจะแบบไม่ได้จดทะเบียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเกณฑ์โหรเนาะ เพราะนั้นก็ถ้าจะจัดงานบางทีอาจจะจัดเงียบๆนะครับจัดที่แบบไม่เอิกกระเริกมากนะครับก็จะดีกว่าเนาะ อย่างไรก็ตามนะครับในเกณฑ์ที่ดาวพระราหูเนี่ยก็ยังเล็งลัคนาราศีอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็จะอยู่ไปถึง5พฤษภาคม นะครับคือเข้ามาเนี่ยตั้งแต่17ตุลาปี66เนาะ จะอยู่ถึง5พฤษภาคมปี68เพราะนั้นเนี่ยมันเหลืออีกประมาณเกือบ ประมาณปีหนึ่งอะ ราหูจะเล็งลัคนาอยู่ปีหนึ่งเพราะนั้นราหูคือเงาฮะ สิ่งที่จะบอกราศีกันก็คือบางทีอาจจะต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลบางอย่างหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างตลอดระยะเวลา1ปีนี้ ตั้งแต่เมษาปีนี้ถึงพฤษภาคมปีหน้า อาจจะไม่ได้สามารถทำอะไรแบบขยับเนื้อขยับตัวได้แบบ 100% อาจต้องอยู่ในข้อจำกัดบางอย่างอยู่นะครับอยู่ในเงาบางอย่าง นะอยู่ในอิทธิพลบางอย่าง ที่ยังไม่สามารถจะแหกออกไปได้ เป็นระยะเวลา1ปี รอหน่อยครับรอหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากราหูย้ายเดือนพฤษภาคมนะพระฤหัสเขาก็ ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานตำแหน่งกัมมะการกระทำการงานและอยู่ตำแหน่งลาภะอีกปีหนึ่ง คุณก็จะดวงดีไปอีก2ปี แต่ตอนนี้เขามีราหูเนี่ยเขาครอบงำอยู่นะครับมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้ผ่อนคลาย 100% อันต้องว่ากันตามตรงแต่มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน <laughs> มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับ ใครทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องการสอนการฝึกอบรมนะจะดีมากๆนะครับ การเรียนเขียนอ่านต่างๆเนี่ยเรียนได้ดีพลิกแพลงเก่ง นะครับไม่ใช่เรียนแบบทื่อๆด้วยนะเรียนแบบพลิกแพลงเก่งนะฮะราศีกันนะน้องๆหนูๆใครที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ย นะครับจะอ่านเขียนเรียนหนังสือสอบได้นะโดยใช้การพลิกแพลงใช้เรื่องของสติปัญญาส่วนตัวนะครับเพราะว่าพระฤหัสเจอกับราหูเนี่ยโอ้โหเหลี่ยมจัดสุดๆ <laughs> แต่ให้ระวังการเห็นผิดเป็นชอบด้วยละกันนะครับ อะไรก็ตามเรื่องที่มันใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยมันใช้ได้เอาแค่พอประมาณ พอหอมปากหอมคอ เพราะถ้าเราไปใช้เยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าฉลาดแกมโกงเนาะ มีเล่ห์เหลี่ยมเกินไปมันจะกลายเป็นว่าไปเอาเปรียบคนอื่นเขานะครับ นี่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอใช้เทคนิคบางอย่างในการเอาตัวรอดให้ได้ก็พอ นะครับราศีกันมีแน่นอนครับการต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะเฉือนคมเอาตัวรอดในแบบฉบับที่คนอื่นเองก็ตามไม่ทันนะครับแต่ราศีกันจะทำได้คิดได้นอกกรอบได้นะซิกแซกพลิกแพลงเก่งเป็นที่หนึ่งเลยนะในช่วงนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณจะใช้ความสามารถนี้ให้ เกิดประโยชน์แต่ก็ไม่ทำร้ายใครจนเกินไปนะครับ ขอให้คุณโชคดีครับสวัสดีครับ